สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก แดงแดงแดง พ่อทองแหล่ของออก ท่านผู้ชมผู้ลางคนก็สิยิ้มเนาะครับเนาะ เห็นพ่อทองแหล่มานั่ง คุยเปิดกล้องใหม่ๆ พ่อทองแหล่ ผมสิออกตัวไว้ก่อน ผมบ่เป็นลิเก ผมมาเว้าให้หมู่เจ้ามาถามข่าวหมู่เจ้าว่าผู้ใดได้โชคได้ลาภแน่ ปู่พญาเต่าปู่ขุนหาญเข่าปังปังบักย่างคักบัก ชนิดแบบไม่ต้องกลับป๊าดพ่อทองแหล่คนเดิม เจ้าคืออุบัติอุเบียเนี่ย งวดประจำวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2567 ช่องพ่อทองแหล่ลงรายการไปน้อยมาก ประมาณ 8-9 รายการ เข้าห้ารายการครับท่านผู้ชม หมู่เจ้า อุบัติอุเบียแต่พ่อใหญ่นี่แหม ไม่ ข่อยนี่มีแต่สิขึ้นกับขึ้น แล้วบ่ทันข่อยสิบอกหมู่เจ้าว่า ในช่วงในลาภกับช่องพ่อทองแหล่เป็นเศรษฐีไหมติ หลายนะครับ รถปู่พญาเต่าเห็นว่า 94 ตรงๆ เลย ฮ่าฮ่าฮ่า อยากหัวตัว คักบ่บาดที่นี่ ไปขอสองเทื่อกับไข่เก่าทั้งสองเทื่ออีก นี่คือปู่พญาเต่าเด้นี่นะครับเนาะท่านผู้ชม ผมบอกแล้ว ครั้งแรกสองตัวข้างล่าง เลขเซียมซีให้ 60 มันออก 06 ข้างบน เข้า บาดที่นี่ไปเทื่อที่สองตีเลขเซียมซีสองตัว 94 คักๆ แบบบ่ต้องกลับ คือจังพ่อทองแหล่เว้าตอนจัดรายการ ใส่ปั๊บได้ปุ๊บ แม่นอีหลีท่านผู้ชม นี่อยากหัวตัว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อทองแหล่คนเดิม หมู่เจ้าสิได้เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ เป็นเศรษฐีใหม่กับช่องข่อยนี่แหล้ว ถามว่าเป็นหยังเจ้าคือใส่สุดเหลี่ยมๆ ยับๆ คือลิเก คือพระเอกหมอลำแท้ ออกตัวไว้ก่อนนะครับ ข่อยก็เป็นพระเอกหมอลำเก่านะ ตามหลักก็เถอะ ผมพ่อทองแหล่สิมัก ไปหาซื้อแบบนี้บ่มีแหม ก็เลยเจ้าของก็เลยหาตัด อันนี้ตัดแล้วใหม่เลยนี่ ตัดชุดใหม่ๆ ก็เลยมาใส่ให้หมู่เจ้าเบิ่งชม เจ้าว่าข่อยคือพระเอกบ่ซั่นน่ะ เหนื่อยใส่เหลี่ยมๆ จังซี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชม เม่นมาบอกเลยเด้อ คันว่าคือก็ได้ คันว่าบ่คือก็แล้วไปดอกว่าเนาะครับเนาะ <laughs> เอ้า มันออกหยังเนาะ 1 กันยายน พ.ศ. 2567 เบิ่งกันนะ พอต้องเขียน พ่อทองแหล่เขียนไว้อยู่ เลขหน้า 173 นี่เลขหน้าเด้นี่ เลขหน้าอีกตัวหนึ่ง 220 นี่ก็เลขหน้า บัดที่นี่ติ เลขท้ายสามตัวของเลขบุญสองเทื่อ แล้วเลขท้ายของลอตเตอรี่ 094 แล้วก็ 388 คักบ่บัดที่นี่ท่านผู้ชม แล้วก็ 94 ข้างล่าง 2 ตัว เดี๋ยวเราที่หนึ่งจีคือมาสี่เนาะ ว้าว 199606 199606 นี่ท่านผู้ชม ผู้ใดได้โชคได้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ศาลใดหม่องใดให้เม่นมาบอกนะครับนะ พ่อทองแหล่ก็ดีใจนำหมู่เจ้า วันนี้มาถามข่าวถามข่าว เดี๋ยวว่าก็หมู่เจ้าย่างคักได้นี่ เหรอ พ่อทองแหล่ก็ได้อยู่ พอได้ป่นได้แจ่วนี่ละวะ เนาะครับเนาะ เห็นบ่ ข่อยเห็น ลงขนาดลงหน่อยๆ ลงแปดเก้ารายการ เข้าห้ารายการนะผู้ชม คุณหอกคุณหาญมื้อนี้เข้าเบิด ปู่พญาเต่าแหกคัก ผมถึงบอกแล้วว่าระหว่างปู่พญาเต่ากับปู่ขุนหาญ เดี๋ยวนี้ปู่พญาเต่ากำลังมาแรง ผมเคยเว้าในรายการนี่ครับเนาะ เพิ่นกำลังมาแรง ที่กำลังไล่ตีคู่กับปู่ขุนหาญขึ้นไปอยู่นี่ แต่ว่าปู่ขุนหาญก็บ่ยอมแพ้ ไก่ช่องพ่อทองแหล่เข้าอีก ช่องหนุ่มอาร์มมื้อนี้เข้าถล่มทลายนะครับเนาะท่านผู้ชม ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม จังปู่ขุนหาญจังสี่ ปู่พญาเต่าจังสี่ เข้าเบิด เห็นบ่หมู่เจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันเนาะครับเนาะ บัดที่นี่ติ บัดที่หยังล่ะ เพิ่นก็มาถามหมู่เจ้าไปสั่นแหละว่าเลข ว่าศาลใดเข้าแน่ ยังปู่ขุนหาญ รายการแรกเข้า เพราะว่ามันมี 5 มี 4 มี 6 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 64 ผมถึงบอกว่าอันใดก็ตามให้ตัดเด่นเอานะครับเนาะ ให้ตัดเอา คันท่านผู้ชมตัดก็สิได้ เพราะว่าผมบอกมาจำคำว่าตัด ตัดนี่ ต้องตัดตัว เจ้าสิมั่นใจไปนั่นสิ แล้วครับเนาะ เพิ่นให้ถ้าลางเทื่อว่า คันบ่อีหลีอีหลอบ่ได้เด้สามตัว เพิ่นเว้าเพิ่นต้องได้ฟัง บอกเพิ่นตัดได้หำพอนะ ปู่แต่ละศาลเพิ่น ความรู้สึกของพ่อทองแหล่เป็นสั่นเนาะครับเนาะ ปู่ขุนหาญเข้า ดอนขุมเงินเข้า ก็จังผมมาเว้าเรื่องเลข แล้วก็ซื้อว่าเข้าให้ 09 มันออก 06 9 กับ 6 ตัวเดียวกันก็เข้า เข้าห้ารายการครับ พ่อทองแหล่เบิ่งแล้วว่าหม่องใดเข้าแน่ ปู่พญาเต่าก็สองรายการแล้ว รายการแรกก็เข้า รายการสองเห็นเข้าคัก 94 พอนะ รายการแรกที่ให้ 60 ซื่อๆ มันออก 06 รายการที่สองที่มันหนักอะ 94 โดยที่ว่าบ่ต้องไปไสมาไสเลย หมู่เจ้า ใส่เท่าใดก็ได้เท่านั้นละวะ เนาะครับเนาะ นี่ละ ข่อยก็บ่แม่นลิเก ข่อยบ่แม่นหมอลำ แต่ว่าข่อยเป็นพระเอกหมอลำเก่าอยู่ คันสิเว้าเรื่องข่อยใส่ชุดเหลี่ยมยุบยับยุบยับอยู่นี่ คือผีบ้าเนาะ พ่อเอกนี่ ผู้ลางคนก็สิว่า คือจังได๋ข่อยมังซี่เด้ เนาะครับเนาะ คนมังเด็กคือกันตัว ข่อยไปหาซื้อมันบ่มีอันแบบข่อยสิมัก ข่อยก็เลยเอาหาเศษผ้าไปหาตัดเอานุ่งตัว พ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ สิไปขอตามศาลต่างๆ เรื่องสุขภาพพ่อทองแหล่คนเดิม โอเค ผ่าน บัดที่นี่ที่สบายใจได้ท่านผู้ชม ขอบคุณหลายๆผู้เพิ่นเป็นห่วงพ่อทองแหล่คนเดิมบัดที่นี่สบายสบายงวด16 กันยาที่บัดที่นี่ต่อไปแหม16 กันยายนพ.ศ. 2567ตะเบิงหมู่เจ้าคือเก่าแล้วพ่อทองแหล่เขาละล้มไล่เก่านะครับเนาะเดี๋ยวสิไปหม่องไหนก็สิบอกดอกปู่พญาเต่ามาปู่ขุนหาญนี่ไปแน่นอนอยู่แล้วล่ะสองค่ายนี่หนักเลยนี่สองปู่นี่ระดับด้วยนี่ระหว่างปู่ขุนหาญกับปู่พญาเต่านี่ตีคู่กันไปอยู่เลยนี่นะครับเนาะท่านผู้ชม ปู่พญาเต่าเพิ่นก็อยากดังคือกันเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ที่หลบฝนหรือว่าที่ให้มันนั่งให้ FC ผู้เพิ่นไปเยี่ยมไปยามผู้เพิ่นไป เอาโดนเอานี่ไปให้ทานอาหารหรือว่าอะไรก็ตาม ให้ซื้อมันนั่งดีๆมีห่มมีเงานั่งเทปูนเทหยังนี่ปู่พญาเต่าเพิ่นอยากได้เดี๋ยวเพิ่นจัดให้ครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมครับเดี๋ยวงวด16 กันยานี่เดี๋ยวพอจะแล้วจัดหนักอีกจากหัวตาตาตัวอย่าลืมเลยหมู่เจ้ากดอะไรก็แค่นี่สำคัญเลยนี่เอ้ย คนติดตามพร้อมแล้วนี่ละเบิ่งกันดูกันไปนานๆรักสายันได้น้อยโอ้สายันพอนะรักพอต้องแลได้น้อยแต่คอยนานๆป้าด ถามว่าเจ้าอยู่หมอลำคณะไหนขันเจ้าว่าเจ้าเป็นพระเอกหมอลำ คาดนาพาเพลิน เคยได้ยินบ่คณะนี่คาดหน้าพาเพลิน เลยอยากหัวตัว คณะคาดหน้าพาเพลินเป็นกี่พระเอกหมอลำได้ข่อยเจ้าว่าคือบ่ อันนี้มันเต็มยศได้นี่มันเครื่องได้นี่ เงยขันมันเดี๋ยว ไปก็ดีนะครับเนาะ เอาบัดที่นี่ก็งวด10งวดต่อไปนี่คืองวดวันที่16 กันยายนพ.ศ. 2567ให้หมู่เจ้าค่อยติดตามค่อยเบิ่งปู่พญาเต่าหรือว่าปู่ขุนหาญตามศาลต่างๆที่พ่อทองแลเพิ่นเคยใจดีใจงาม ให้ช่องพ่อทองแลมาตลอดจังปู่สิงขอนจังสี่งวดที่ผ่านมา16 สิงหาเพิ่นไงเขางวดนี้พ่อทองแลก็บ่ได้ไปเพราะว่า สุขภาพบ่ค่อยดีก็เลยบอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าลงหน่อยแน่เด้อเพราะว่าพ่อทองแลบ่ค่อยสบายตัวบัดที่นี่งวดต่อไปติเต็มสไตล์คือเก่าละอย่าหัวตัวเนาะครับเนาะหมู่เจ้ามองใดหมู่เจ้าอยากให้พ่อทองแลไปเดี๋ยวสิไปตามให้เบิดล่ะดงผู้ดอกผู้ดินหมู่นี่เพิ่นให้เขาคือยังบ่ทันได้ไปหาเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะเพิ่นสิให้เพียงๆก็ได้บ่ให้พ่อทองแลคนเดิมเนาะบ่มีหยังครับ บัดที่นี่ติผู้ใดได้พ่อทองแลก็ดีใจนำเมนมาบอกเลยนะครับเด้อคลิปนี้ อันนี้ถามข่าวคลิปถามข่าวถามข่าวของหมู่เจ้า พี่น้องปองปายของพ่อทองแลแล้วเนาะครับเนาะเบิ่งแง่งกันอยู่นี่อย่าลืมล่ะ มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องเบิ่งช่องพ่อทองแลคนเดิมนี่หมู่เจ้ามีโอกาสเป็นเศรษฐีใหม่ทันทีท่านผู้ชมนี่แหละครับคันสีนี้บ่ยาก เห็นบ่บทสิให้อ่ะ ที่แรกอ่ะตอนเฮ็ดรายการแรกๆอ่ะท่าบ่ค่อยดีปานใดดอก ถึงดีขึ้นหน้าขึ้นตาไปเรื่อยนะครับเนาะท่านผู้ชมช่องพ่อทองแลคนเดิม เข้าทางแล้วกำลังเพิ่นกำลังมักหรอจังปู่พญาเต่าจังสิ เพิ่นมักพ่อทองแหล่แล้วเริ่มแล้วเริ่มพ่อทองแหล่ไปเที่ยวใดนี่ท่านผู้ชมคอยเบิ่งเด้อบ่เคยพลาด รู้สึกว่าเพิ่นหูจักนิสัยพ่อทองแหล่ดีแล้วเรียกโตนอย่างคักพ่อน้าหมอนี่ต้องให้มันประจำ ถึงว่าบ่ให้สามตัวก็ให้สองตัวก็ได้แต่ว่าให้มันทุกงวดท่านผู้ชมคอยเบิ่งนะครับเด้อปู่พญาเต่าและปู่ขุนหาญ อันนี้เป็นผู้เพิ่นมีชื่อเสียงทาง ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมหรือนุ่มอามคนเดิมทีมงานนุ่มอามคนเดิมนะครับเนาะสองปู่นี่ เพิ่นแข่งกันดังนะครับเด้อท่านผู้ชมปู่พญาเต่านี่ตีตื้นเด้นี่ เจ้าไปขอจักเสียก็ทราบกันเป็นพ่อทองแหล่ไปก็ให้ซื้อคือเก่าเนาะครับเนาะ บัดที่นี่งวดต่อไปนี่คือ16กันยายนพ.ศ. 2567พ่อทองแหล่ก็สิไปตามหม่องใดบ่เคยไป ก็สิไปตามให้หมู่เจ้า FC ทุกท่านในเบื้องทั่วหน้าทั่วตากันให้ได้รางวัลใหญ่ ถึงทั่วหน้าทั่วตากัน พ่อทองแหล่ก็ภูมิใจดีใจดีละความสุขของพ่อทองแหล่คือหมู่เจ้าได้โชคได้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนี่แหละคอยก็มีแห้งดอกเนาะครับเนาะเอ้ยหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้าได้เป็นผู้เพิ่นทำมาหากินลำบาก สักมือหนึ่งหรือว่างวดใดงวดหนึ่งท่านอาจสิถือ รางวัลใหญ่เป็นเศรษฐีใหม่กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิม คือความผมว่าครับ อีดีท่านผู้ชม อันนี้ก็คอยไปยะก้อนเรื่อยๆสองตัวตรงๆจังสิ ไปยะก้อนแต่ว่าให้ตัดเอาเด้อสองตัวตรงๆแน่สามตัวตรงๆแน่ก็อย่าถิ่มไป บนแต่ว่าต้องพอต้องแน่ฟันธงว่าเขาแน่นอน สำหรับ ระหว่างปู่พญาเต่ากับปู่ขุนหาญนี่ พอต้องแน่ก็สิพ่อเดาใจได้อยู่ว่าเพิ่นเสียเขาเนาะครับเนาะ แล้วสารอื่นๆต่างๆนี่เดี๋ยวพอต้องแน่ก็สิไปตามให้จังวัดล้างวัดล้างจังสิเดี๋ยวพอต้องแน่บ่ได้ไปโดนแล้วเดี๋ยวไปคันโดนไปเดี๋ยวเพิ่นจัดให้ตัวค่อยเบิ่งกันแล้วกันเนาะครับเนาะ หม่องใดพอต้องแลถิ่มช่วงสารใดพอต้องแลถิ่มช่วงโดนๆหมู่เจ้าค่อยเบิ่งโดดให้ย่างคัก อันนี้เห็นให้ได้เห็นมาแล้ว ผู้ใดบ่เสียก็ไปเบิ่งย้อนหลังหรือว่าเบิ่ง ทบทวนคำเว้าพอต้องแลที่เว้ามาแม่นอีหลีครับท่านผู้ชม งวดต่อไปบัดที่นี่ตีบ่ทันได้ฟันธงดอก มื้อแลงก็นอนฝันจะก่อนนะผู้ใดได้ก็ ซื้อโน่นซื้อนี่มากินกันจะก่อนเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องจะก่อนตัวเนาะครับเนาะเฮฮากันจะก่อนต้องได้โชคได้ลาภไหมกับช่องพอต้องแลคนเดิมไหมฮ่าฮ่าหลายคนอยู่ได้หลายท่านอยู่นี่ เพิ่นก็ว่าอ้ายปู่พญาเต่าคือคักเลย เปิดให้เพิ่นชาวบ้านเพิ่นเบิ่งเพิ่นฟังอยู่เพิ่นก็ได้ทั่วหน้าทั่วตากันเบิ่งช่องพอต้องแลปู่พญาเต่าให้มาประจำเพิ่นก็พากันทุ่มบ้านหมู่บ้านผมอยู่นี่ถือทั่วหน้าทั่วตากันช่องพอต้องแลคนเดิมเก้าซี่นี่แล้วเขาจอบบอนเอาปู่พญาเต่าท่านผู้ชมบ่ถือแต่แกงหัวพอนะป๊าดบ่ถือกับแกงหัวกับบักเขียบ กำลังสุกมันบ่มีเวลาสิมาซื้อ ช่วงนี้น้อยหนา กำลังสุก นี่แหละอันนี้ก็บ่ถือข้าตะบมสุกเจ้าของอยู่บ่ซื้อเรียกบ่ทันนำเขาเอ้า ผู้ใหญ่นี่เว้าไปแต่อยากหัวเนาะธรรมดาแล้วเอ้า นี่ละ ผมบ่เป็นพระเอกลิเกเป็นว่าเป็นพระเอกหมอลำเก่าอยู่ใส่ชุดเหลี่ยมๆหยาบๆให้หมู่เจ้าเห็นจังซี่เอ้ยผู้ใหญ่นี่สบายอายเนาะอายทำไมคนเยอะแยะ เชียงดีต้นเนาะครับเนาะนี่แหละครับคือสไตล์ของพ่อทองแลตัวจริงเสียงจริง นิสัยอย่างนี้ ชอบอย่างนี้ชอบยังไงก็ทำอย่างนั้น แต่ว่าที่ชอบนี่บ่เป็นเรื่องเสียหายบ่เป็นเรื่องให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วเพราะในตัวพ่อทองแหล่ชอบส่วนตัว เฮ็ดอีหยังก็คือเป็นส่วนตัว ไปหาซื้อเพิ่นคันเพิ่นบ่มีขายก็คิดขึ้นมาเอง นี่นะครับเนาะก็เท่านี้ละหมู่เจ้าให้หมู่เจ้า ฟังพ่อทองแหล่เว้านัวหัวม่วนกินข้าวแซ่บนอนหลับกินข้าวแลงเราไปหมู่เจ้า คือบ่เอิ้นข่อยแน่นอเอิ้นแน่แม่เห็นว่าผู้ลางคนกำลังกินข้าวกินกับหยังนอหมู่เจ้านี่นะครับเวลาเท่าไหร่บุเดี๋ยวซ้ำนี่แหละกำลังกินข้าวแลงนะครับเนาะเอิ้นนี่ล่ะ เอิ้น สมมุติเราก็ได้ดอกว่าข่อยได้ยินเชิญแซ่บครับ สมมุติว่าหมู่เจ้าเอิ้นข่อยเด่นบ่ต้องแลกินข้าวเด้อครับครับเชิญแซ่บทุกคนโอ้ยหมู่เจ้ากินข้าวแต่แซ่บกินก็ยังก็แซ่บเด้คันหิวท่านผู้ชมอีหลีแก้วหมู่นี่ว่าแต่หิวแซ่บเบิด ว่าแต่เจ้าหิว พอต้องแลปล่อยหิวหิวในเวลาสิกินข้าว กับแก้วบองถ้วยหนึ่งบักเขือกัดเบาะ ข้าวอ่อนๆเอ้ยใส่มือกินมือเด้หานิ้วแซ่บนี่ครับเนาะ คันหิวกินหยังก็แซ่บนั่นนี่เป็นของธรรมดาธรรมชาติเรื่องจริง ถ้าหิวทานอะไรก็อร่อย บ่จำเป็นว่าสิอาหารเจ้าสิแพงบ่แพงบ่เกี่ยวคันหิวกินหยังก็แซ่บ จบข่าวพ่อเอาเท่านี้ละพ่อใหญ่หานี่เว้าหลายครับครับ มาที่นี่ติก็สิขอลาหมู่เจ้าตัวเนาะ งวดหน้าจังพ้อกันงวดหน้าคือ 16 กันยายน พ.ศ. 2567 พ่อทองแลก็สิทำหน้าที่เดิมคือเก่าตามหาโชคลาภใจให้หมู่เจ้า FC พ่อทองแลทั่วหน้าทั่วตากันได้โชคได้ลาภให้หมู่เจ้าได้ เบิ่งช่องพ่อทองแลนี่ให้ได้อยู่ดีมีแฮงมีจะมีความโศกเศร้าบ่ต้องไปซี่หลอกซี่โลหิตมัน เบิ่งแล้วยิ้มไปกินข้าวไปนำแซ่บจริงหยังตัวทำงานไม่เมื่อยเนาะครับเนาะหนึ่งปลาก็ได้บ่ล่ะหนึ่งปลาจังสิ แก้วบองลวกผักเอ้ยจะเป็นคักซะมาที่นี่พ่อจบข่าวพอต้องแลกินข้าวยังพอนะพูดลงคนถาม กินกับหยังก็กินได้คือเก่าพอต้องแลบ่เลือกเป็นบ้ามาหาลังเสือกินมามากับข้าวกับพี่ คิดอยากดอก คิดอยากกินจังใดก็คิดจังซั่นบ่ได้นี่ อันใดคิดว่าสิแซ่บก็แซ่บหิวนี่กินหยังก็แซ่บ เว้าแล้วคือน้ำลายพ่อบ่ยหานี่กินเลยตัวเนาะเว้าแล้วมันอยากตัวเอาพ่อจบข่าวซ้ำนี่ละให้หมู่เจ้า อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี งวดนี้ก็ขอดีใจนำ ผู้ใดได้กับช่องพ่อทองแลคนเดิมพ่อทองแลก็ปะให้หมู่เจ้าได้กับช่องพ่อทองแลตลอดตลอดไป จนว่าโอ้ยจนว่าขี้คร้านถือพุ่นละถือเลขกับช่องพ่อทองแลคนเดิมนะครับเนาะให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ คู่ใจของหมู่เจ้านั่นน่ะอย่าสิมันเป็นคือจังรถพ่อทองแล บอกค่อยๆแม่เดี๋ยวรถพ่อทองแลจอดอยู่ใกล้เดี๋ยวเพิ่นได้ยินเพิ่นเครียดเด้ เลยเป็นคือรถพ่อทองแลพาไปกินข้าวลีนกับเมียผม อันนั้นเขาบอกน้อยๆคันได้ยินเครียดเด้ท่านผู้ชมเวลาหาเงินเข้าไปอาจารย์บ่ตีนกูจะเครียดอยู่เด้นี่ โอ้ยต้องโดนแล้วเว้าบ่เศร้าโดนพญายนี่ก็สิว่านะคันเพิ่นเว้าเป็นนี่ครับว่าให้หมู่เจ้าทั้งไปทั้งกลับแคล้วคลาดปลอดภัยคู่ใจของหมู่เจ้าไปสุดเว้านัวหัวม่วนพี่น้องปองปายไปเยี่ยมไปยามกันความเกี่ยวใหญ่ความไข่ใหญ่มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแปดมือมาได้แก้วมื้อนี้ตื่นขึ้นมามื้อหนึ่งที่16 กันยายนพ.ศ. 2567 7 ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเบิ่งช่องพ่อทองแหล่คนเดิมต่อเฮา โชคลาภใหญ่ ถือนำเพิ่นประจำ ปู่พญาเต่าหรือว่าปู่ขุนหาญหรือว่าสันศาลทั่วไป ที่พ่อทองแหล่เคยไปหามาให้หมู่เจ้าเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นศาลใด ดอนขุมดอกขุมเงินหมู่นี้เข้าเบิด เข้าห้าหกรายการ หมู่เจ้ากะเบิ่งย้อนหลังเอาว่ารายการใดเข้าแน่ก็เม้นมาบอกแน่ มื้อนี้คืนนี้เอาส่ำนี้ ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บใดความไข้อย่ามี พอจบข่าวเว้าไปแล้ว เอาเท่านี้ละ นอนหลับฝันดี สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ ไปเฮา ข่อยก็สิไปกินข้าวคือกันตั๊ว กินกับหยังหนอ ป่นกุ้งบ่คือ ว้าว เนาะครับเนาะ พ่อ เจ้านี่เว้าหลาย ครับ ครับ ครับ